ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่ มี ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ในการออกข้อสอบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งในตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเนี่ยเมื่อเทียบเคียงกับการประกาศขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ ที่ใช้ในการออกข้อสอบในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นหลายเรื่องครับที่เป็นทั้งเรื่องของกฎหมายพื้นฐานในการปฏิบัติราชการ แล้วก็เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับลักษณะเฉพาะในตำแหน่ง นักบริหารงานสวัสดิการสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ในเรื่องของการสงเคราะห์อาชีพแก่คนไทย ในเรื่องของการส่งเสริมการจัดการสังคม ในเรื่องของการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพ ในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชน ในเรื่องของหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ในเรื่องของหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยความพิการ แล้วก็ลักษณะงานในตำแหน่งสายงานนักบริหารงานสวัสดิการสังคม ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ในรายนี้ พี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาดูลักษณะงานในตำแหน่ง นักบริหารงานสวัสดิการสังคม หรือกองสวัสดิการสังคม เริ่มต้นแบบนี้ครับ ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ย ได้บอกเอาไว้ครับว่า ใน ตำแหน่ง ที่ชื่อตำแหน่ง ว่า นักบริหารงานสวัสดิการสังคม เป็นตำแหน่งในประเภทอำนวยการท้องถิ่น แล้วก็อยู่ในสายงานบริหารงานสวัสดิการสังคม ลักษณะงานโดยทั่วไปนะครับ สายงานนี้เนี่ยก็จะครอบคลุมถึงงานต่างๆที่ปฏิบัติงานทางด้านสวัสดิการสังคม ซึ่งมีลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับการสังคมสงเคราะห์ การส่งเสริมสวัสดิภาพเด็กและเยาวชน การพัฒนาชุมชน การจัดระเบียบชุมชนหนาแน่นและก็ชุมชนแออัด การส่งเสริมกีฬา การจัดให้มีและก็สนับสนุนกิจกรรมศูนย์เยาวชน การส่งเสริมงานประเพณีท้องถิ่น และก็กิจกรรมทางศาสนา ห้องสมุด การให้คำปรึกษาแนะนำโดยการตรวจสอบเกี่ยวกับงานสวัสดิการสังคม และก็การปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้อง ชื่อตำแหน่งในสายงานครับ ตำแหน่งในสายงานนี้ก็จะมีชื่อและระดับตำแหน่งเริ่มต้นจากนักบริหารงานสวัสดิการสังคมในระดับต้น นักบริหารงานสวัสดิการสังคมในระดับกลาง นักบริหารงานสวัสดิการสังคมในระดับสูง มาดูในรายละเอียดครับว่า ถ้าหากว่าท่านไปเจอคำถามในห้องสอบแล้วก็ถามว่า ในสายงานนักบริหารงานสวัสดิการสังคมเนี่ยเป็นตำแหน่งประเภทใด ประเภทนะครับในระบบราชการของท้องถิ่นเนี่ยจะมีประเภททั่วไปประเภทวิชาการประเภทอำนวยการและก็ประเภทบริหาร นักบริหารงานสวัสดิการสังคมเป็นตำแหน่งในประเภทอำนวยการท้องถิ่น ชื่อสายงานก็คือชื่อบริหารงานสวัสดิการสังคม ชื่อตำแหน่งในสายงานก็คือนักบริหารงานสวัสดิการสังคม ระดับตำแหน่งก็คือระดับต้นครับ หน้าที่และก็ความรับผิดชอบหลักนะครับก็จะปฏิบัติงานในฐานะหัวหน้าหน่วยงานระดับกอง ใน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็ก หรือในฐานะหัวหน้าฝ่าย ที่มีลักษณะเกี่ยวกับการวางแผนการจัดระบบงานการอำนวยการการสั่งราชการ การมอบหมายการกำกับการแนะนำการตรวจสอบการประเมินผลงานการตัดสินใจในการแก้ปัญหาในงานของหน่วยงานที่รับผิดชอบ ซึ่งมีลักษณะหน้าที่ของความรับผิดชอบและก็คุณภาพของงานสูงแล้วก็เป็นงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ลักษณะงานของตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น4ด้านนะครับ ในด้านที่1นะครับก็จะเป็นด้านของการ ร่วมวางแผนงานโครงการหรือว่าแผนการปฏิบัติงาน รวมทั้งเป้าหมายและก็ผลสัมฤทธิ์ของหน่วยงานด้านสวัสดิการสังคม ด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านการพัฒนาชุมชนหรือด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นแบบแผนในการปฏิบัติงานของหน่วยงานให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ประการที่2ครับ ร่วมติดตามเร่งรัดและก็ดำเนินกิจกรรมต่างๆให้เป็นไปตามแผนงานโครงการหรือว่าแผนในการปฏิบัติงาน ตลอดจนการประเมินผล รายงานผลของการปฏิบัติงาน เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายและก็ผลสัมฤทธิ์ของหน่วยงานตามที่กำหนด ประการที่3วางแนวทางในการศึกษาวิเคราะห์ แล้วก็เสนอแนวทางในการพัฒนาการปฏิบัติงานหรือระบบงานของหน่วยงาน ด้านสวัสดิการสังคม งานสังคมสงเคราะห์งานพัฒนาชุมชนหรืองานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อปรับปรุงกระบวนการในการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ภายใต้ข้อจำกัดด้านงบประมาณ บุคลากรแล้วก็เวลา ประการที่4ครับค้นคว้าประยุกต์เอาเทคโนโลยีหรือองค์ความรู้ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงาน ในภารกิจของหน่วยงานในภาพรวม เพื่อ นำมาปรับปรุงให้การปฏิบัติงานหรือระบบงานหรือกระบวนการในการทำงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในด้านที่2ครับเป็นด้านของการบริหารงาน นักบริหารงานสวัสดิการสังคมในด้านของการบริหารงาน ก็จะจัดระบบงาน และก็วิธีการปฏิบัติราชการของหน่วยงาน เพื่อให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานที่รับผิดชอบ มอบหมายกำกับดูแลตรวจสอบติดตามให้คำแนะนำปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ควบคุมการดำเนินงานด้านสวัสดิการสังคม งานสังคมสงเคราะห์ งานพัฒนาชุมชนหนาแน่นและแออัด งานส่งเสริมสวัสดิภาพเด็กและเยาวชน การจัดตั้งศูนย์เยาวชน การจัดตั้งกลุ่มพัฒนาชุมชน งานนันทนาการชุมชน ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น การจัดให้มีห้องสมุดเพื่อให้การปฏิบัติงานบรรลุผลสัมฤทธิ์ ตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ นอกจากนี้ครับในเรื่องของการศึกษาการวิเคราะห์ทำความเห็นสรุปรายงานและก็แนวทางในการวิจัยเกี่ยวกับการสวัสดิการสังคม งานสังคมสงเคราะห์หรืองานพัฒนาชุมชน เพื่อให้เกิดการพัฒนารูปแบบกระบวนการหรือ วิธีการเชิงวิชาการที่เหมาะสมและก็เป็นประโยชน์ต่อพื้นที่ที่รับผิดชอบ ประการที่ 4 พิจารณาอนุมัติอนุญาตในการดำเนินการต่างๆตามภารกิจที่หน่วยงานรับผิดชอบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดเอาไว้ ประการที่ 5 ในด้านของการบริหารงานครับ การติดต่อประสานงานกับหน่วยงานหรือว่าองค์กรภาครัฐภาคเอกชนและบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความร่วมมือหรือบูรณาการงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนผู้รับบริการ ประการที่ 6 ครับชี้แจงข้อเท็จจริง พิจารณาให้ความเห็น ข้อเสนอแนะในที่ประชุมคณะกรรมการหรือคณะทำงานต่างๆที่ได้รับการแต่งตั้งหรือในเวทีเจรจาต่างๆในประเทศและก็ในต่างประเทศ ในด้านที่ 3 ครับ ในตำแหน่งนักบริหารงานสวัสดิการสังคมในลักษณะงานในด้านที่3เนี่ยก็จะเป็นงานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ก็จะมีลักษณะงานที่เป็นการจัดระบบงาน การจัดอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานให้สอดคล้องกับภารกิจ เพื่อให้การปฏิบัติราชการเกิดประสิทธิภาพเกิดความคุ้มค่า มีลักษณะงานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลเรื่องของการติดตามการประเมินผลการทำงานของเจ้าหน้าที่ในบังคับบัญชา เพื่อให้การปฏิบัติงานสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของหน่วยงานและก็บรรลุเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนด ประการที่ 3 ให้คำปรึกษาแนะนำปรับปรุงพัฒนาระบบของการปฏิบัติงาน ของเจ้าหน้าที่ในบังคับบัญชาให้เกิดความสามารถและก็สมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งที่ปฏิบัติ ส่วนในด้านที่ 4 ครับในด้านของการบริหารทรัพยากรและก็งบประมาณ ในการบริหารทรัพยากรและงบประมาณครับก็จะร่วมหรือวางแผนในการใช้ทรัพยากรและงบประมาณของหน่วยงานเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย พันธกิจและก็เป็นไปตามนโยบายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ติดตามตรวจสอบการใช้ทรัพยากรและก็งบประมาณ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพเกิดความคุ้มค่าและก็เป็นไปตามเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ที่กำหนด ท่านที่ครองตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายครบ2ปี ท่านมีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหา ในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้เพื่อรับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมในระดับต้นได้ ในการสรรหาในรอบนี้นะครับ ซึ่งตามประกาศของคณะกรรมการบอกว่าจะมีการสรรหาปีหนึ่ง2รอบ ในรอบที่1ก็คือสอบวันเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษา ในรอบที่2ของแต่ละปีเนี่ยก็คือสอบวันเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลา ในผ่านมามี หน่วยจังหวัดที่เป็นหน่วยในการจัดสอบ สามารถที่จะดำเนินการได้จริง ในรอบเดือนเมษาและรอบของเดือนตุลา แต่ในรอบเมษาที่จะถึงนี้นะครับ น่าจะไม่ทันแล้วนั้นในการสอบในครั้งต่อไปเนี่ยนับจากนี้ไปถ้าหากว่าเป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการเนี่ยนะครับวันสอบของสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ย เสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาจะตรงกับเสาร์ที่ 25 ตุลา 2568 ซึ่งคาดว่าตามประกาศเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นวันสอบ จากนี้ไปก็อีกประมาณ 6 เดือนนับจากวันที่ท่านรับชมคลิปนี้เนี่ยนะครับอีกวัน 6 เดือนก็จะเป็นวันสอบ ซึ่ง ความรู้ความสามารถที่ต้องการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเนี่ย ความรู้ที่จำเป็นประจำสายงานครับเรื่องแรกที่ท่านจะต้องรู้ก็คือความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เดี๋ยวไปดูเงื่อนไขครับว่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมีรายละเอียดอย่างไรมีอยู่กี่หลักการ มีอยู่กี่เงื่อนไขมีอยู่กี่มิติ และก็ในรอบที่ผ่านมาท่านที่มีประสบการณ์ในการสอบ ในห้องสอบ ก็หยิบยกเอา คำถามที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปถามว่าในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีอยู่กี่มิติแล้วอะไรบ้างนี่ก็เป็นตัวเลือกในห้องสอบที่หลายท่านที่มีประสบการณ์ในการสอบเห็นแล้วว่าเอ๊ะ ไม่น่าพลาด ถ้าหากว่า เตรียมตัวดีกว่านี้อีกนิดหนึ่ง ประการต่อมาครับ ในเรื่องที่2ก็คือความรู้เกี่ยวกับการจัดทำแผนปฏิบัติการและก็แผนยุทธศาสตร์ ในเรื่องที่3ครับจะเป็นเรื่องของการติดตามการประเมินผล ในเรื่องที่4จะเป็นเรื่องของ ระบบของการจัดองค์กร ในเรื่องที่ 5 จะเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ในเรื่องที่ 6 จะเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากร ในเรื่องที่ 7 จะเป็นเรื่องของสถานการณ์ภายนอก และก็ผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมพื้นที่ ในเรื่องที่ 8 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับชุมชน ในเรื่องที่ 9 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ ผลกระทบต่างๆ เช่น การประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม EIA การประเมินผลกระทบ ทางสุขภาพหรือว่า HIA ในเรื่องที่ 10 จะเป็นความรู้เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง และก็กฎหมายที่เกี่ยวกับระเบียบพัสดุ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ครับที่ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การจัดซื้อจัดจ้าง ที่เกี่ยวข้องกับ วัสดุนะครับ นอกจากนี้ครับ ใน เรื่องที่ท่านต้องรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ ก็คือความรู้เกี่ยวกับการสื่อสารสาธารณะนี่เป็นความรู้ที่ท่านจะต้อง รู้เป็นความรู้ที่ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในการเตรียมตัวสอบครับ นอกจากนี้ครับสิ่งที่ท่านจะต้องมี ก็คือความรู้ความเข้าใจ ที่ เกี่ยวข้องกับ ก็เป็นทักษะที่จำเป็นประจำสายงาน ทักษะที่จำเป็นประจำสายงานนะครับ 1 ก็คือทักษะในการบริหารข้อมูล 2. ทักษะเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ 3. ทักษะเรื่องของการประสานงาน 4. ทักษะในเรื่องของการบริหารโครงการ 5. ทักษะในเรื่องของการสื่อสาร การนำเสนอ การถ่ายทอดความรู้ 6. ทักษะในการเขียนรายงาน การสรุปรายงาน และก็ 7. ทักษะในการเขียนหนังสือราชการ แต่ที่สำคัญครับเป็นไปได้ในรอบนี้ ข้อสอบอาจจะหยิบยกเอา เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสมรรถนะมาเป็นคำถาม ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในเรื่องของการมีสมรรถนะในการมุ่งผลสัมฤทธิ์ การมีการยึดมั่นในความถูกต้องและก็จริยธรรม ความเข้าใจในองค์กรและก็ระบบงาน การบริการที่เป็นเลิศ การทำงานเป็นทีม นี่คือสมรรถนะหลักที่ท่านจะต้องมีในการเตรียมตัวสอบ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมในรอบนี้ นอกจากสมรรถนะหลักแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านต้องรู้ สมรรถนะกลุ่มที่2ครับก็คือ สมรรถนะประจำผู้บริหารอีก4สมรรถนะ 1ก็คือการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง 2. ความสามารถในการเป็นผู้นำ 3. ความสามารถในการพัฒนาคน 4. เรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ แล้วก็กลุ่มที่ 3 ในเรื่องของสมรรถนะที่ท่านจะต้องรู้ 1 ก็คือการแก้ไขปัญหาและก็การดำเนินการเชิงรุก 2. การวางแผนการจัดการ 3. การสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน 4. การสร้างความเข้าใจในพื้นที่ แล้วก็การเมืองท้องถิ่น 5. การสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่น เป็นไปได้ครับที่ท่านต้องมาฝึกฝนเรียนรู้ ทำความเข้าใจในเรื่องของสมรรถนะ ตาม มาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ซึ่งในระดับความต้องการครับถ้าเป็นสมรรถนะประจำสายงานเนี่ยต้องการระดับสมรรถนะที่ท่านต้องแสดงออกในระดับที่ 2 ถ้าเป็นสมรรถนะประจำผู้บริหารเนี่ยต้องการระดับที่ 1 สมรรถนะหลักซึ่งเป็นสมรรถนะที่ทุกคนจะต้องมีร่วมกันเนี่ยก็คือต้องการระดับที่1นะครับ ท่านปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ ในการสอบได้ในรอบนี้ปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้เรียนรู้ออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อน กดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบในตำแหน่งผู้บริการกองสวัสดิการสังคมด้วยกันได้ ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ